เราตกเครื่อง
ถ้าตกอีกนี่กลับบ้านแน่นอน
<laughs> สวยมาก
กด subscribe and sharing ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ชิลีนะชิลีไม่ทำหมอไม่บอกเหรอ มามีไปไหน
<laughs> อยู่สบายไปไหมคะ
สบายมาก
สบายไปนะคะเนี่ยฮะ
ใช่
เรากำลังจะไปตามล่าหาแสงเหนือ เรากำลังจะเดินทางไปยัง ออสโล
ฮะ
นอร์เวย์ แล้วไอเนี่ยอยากจะให้ทุกคน เห็นว่าไอจะต้องมาเข็นอยู่เนี่ย
ใช่
อยู่หนักมากเลยนะ
ไม่หนักหรอก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือท่านผู้นำของเรานะคะ
สวัสดีครับ
อันนี้คือหัวหน้าทัวร์ของเราในทริปนี้ค่ะ อันนี้เตรียมนี่ถ่ายด้วย เตรียมพร้อมเตรียมหนาวไว้เลยหนู
ใช่
อ๋อไม่ไปหรอก อันนี้มาส่งใช่ไหมคะใส่ใส่รองเท้าแตะนี่คือมาส่งใช่ไหม
<laughs> ถ้าอันนี้ เอาเอาเอาแจ็คเก็ตไปห้าตัวซูซิ
มันก็ต้องมีบางวันที่ใส่สีขาว
แจ็คเก็ตอ่ะ
จะไปใส่ซ้ำได้ยังไง บางวันก็ต้องสีดำ
นะไหนอยู่แจ็คเก็ตห้าตัวเลยแจ็คเก็ตห้าตัวแจ็คเก็ตอ่ะ มันไม่อยู่ไหนอ่ะ
นั่งเซ็งอยู่บนเครื่องบิน
ฮะ
สรุปนะคะ เราตั้งใจจะไปนอร์เวย์ แต่ตอนนี้เรากำลังขึ้นเครื่องไปไหนรู้ไหม
ลอนดอน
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 ทำไมเราต้องไปลอนดอนด้วย ก็เหตุเกิดเพราะว่าเรา เราตกเครื่อง เพราะว่าตอนที่เรานั่งจากกรุงเทพมาเนี่ย มันควรจะตรงเวลาเพื่อที่เราจะได้แบบต่อเครื่องไปออสโลได้ แต่ทีนี้เนี่ยเครื่องเรา delay เนื่องจากสภาพอากาศตอนลงอ่ะ มันแบบอากาศไม่ดีก็เลยไม่สามารถลงได้ เขาก็วนๆ
เขารู้ไฟเราตีเลยใช่ไหมเขาต้องมีคนมาอีเกตมามารับเราอะมามาคุยโอ้ยเขาถึงแล้วแต่ไม่มีใครมาช่วยเลยนะ
มันมันเหมือนว่าแบบเขารู้ว่า flight นี้จะ delay เขาก็เลยไม่กะรับเราไปแต่แรกหรอก ระหว่างที่เราบอกเขาช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วมันยังทันยังเครื่องยังไม่ออก ถ้าเขาจะช่วยเราเรามองว่าเขายังช่วยเราได้เขาก็บอกรอก่อนรอก่อนเขาแบบไม่มีสิทธิ์ทำอะไรต้องให้ boss มาให้ manager มา
ใช่ เอ้ย โบสไม่มาเลย
จริง manager boss ก็ไม่มา เราระหว่างที่เราคุยอยู่อ่ะมันก็จะมีประตูอีกประตูหนึ่งที่แบบเป็นประตูของ first class อะไรเงี้ย ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้าไป
เรื่องกระเป๋าเลยนะ
ลากกระเป๋าด้วยคือแบบ
อ่าเดินไปรอๆเลย
เดินไปขึ้นเครื่องรอๆเลยเหรอ
ใช่
ใช่ นั่นเลยทำให้แบบ
แล้วกดเครื่องมาเลย
เราโกรธมากว่าแบบอ้าวแล้วทำไมเขาไปได้แล้วทำไมเราไปไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดเหมือนว่าแบบคนนั้นแบบเป็น
แล้ว
platinum first class แล้วก็แบบเอ่อ มีรถมารอเขาอะไรสักอย่างอะ
มี ใช่
ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร
แล้วทำไมไม่ลงเราอ่ะ
แต่มันไม่เกี่ยวว่าไม่ว่าคุณจะ first business หรือว่า eco หรืออะไรแต่แบบถ้ากฎก็คือกฎไงถ้าเกิดว่า gate ควรจะ close จริงๆ ก็ไม่ควรให้ใครเข้าไปอีกไม่ใช่แบบระหว่างที่เรายังคุยอยู่เลยปล่อยให้คนอื่นเข้าไปเงี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์
ใช่ ใช่ แล้วยังไง
แต่ตอนนี้เราก็เซ็งไปครึ่งวันได้แล้วเราก็ต้องมาทางที่เขาจัดการให้เราได้ดีที่สุดก็คือไวที่สุดดีที่สุดก็คือเราต้องบินไปลอนดอนแล้วถึงต่อเครื่องไปที่ออสโลอีกรอบแต่เราต้องเสียเวลาไปวันหนึ่งเต็ม
ค่าโรงแรมค่ารถค่าเช่ารถมันกว่าเลยนะ
ๆยังไม่รู้เลยว่ารถที่จองไว้โรงแรมที่จองไว้ก็ยังไม่รู้ว่า
ติดต่อไม่ได้เลย
ว่าเป็นยังไง เราได้มาช้อปปิ้งที่ลอนดอนค่ะเบาๆ โอเค baby เตรียมเงินหรือยังคะเงินยูโรมีปะคะ
ฮะ ไม่มีครับ
จะใช้เงินอะไรคะเงินปอนด์
เงินปอนด์ไม่แต่ว่าน่าจะดอลลาร์
มีไหมคะ
ไม่มี
เอามาแต่ เอ็น โอ เค
ยูโรก็ได้
ยูโรก็ได้เอามาแต่เงินนอร์เวย์
โอเค
เอาล่ะเราได้มีเวลาช้อปปิ้งสามชั่วโมงนะคะ
แล้วก็แฮร์รอดค่ะ
สามสิบเอ็ดแค่อะไร
จากการ มิสเตอร์ Harrods
อะไรเป็นแค่
มีของฝากลูก
ฝากของเล่น
มีของเล่น
กระเป๋า
ของเล่นเหรอ
เด็กไปดูไหมซื้อไปฝากชิลินหน่อยมีเป็ด
ที่ถูกกว่าใช่ไหม
ถูกกว่าอยู่แล้วมาลอนดอนมาซื้อของให้ลูกดีกว่าเนอะ ถือโอกาสถือโอกาสหาซื้อของให้ลูกโอ้ขนมเยอะเลย
ฮะ โอ้ยเสื้อเนี่ยลอนดอน เท่มากเลยอ่ะ โอ้ยมามิอันนี้อ่ะลงสักว่าสิบสามนาทีเดิน
หวังว่าเราจะทันนะคะ
เดี๋ยวก็ตกตกอีกนะ <laughs>
นี่ทุกคนวิ่งกันทุกคนเร่งฝีเท้ากันใหญ่
ไม่ใช่ไอมาไอไม่เคยตกเครื่องเลยนะ my whole life อ่ะไม่เคยเลย
ง่วงมาก
ฮะ
ง่วงหนักมากในที่สุดเราก็ถึงแล้วค่ะ ออสโลนอร์เวย์
เรามาที่นี่ นั่งเครื่องบินมา สามสิบสามชั่วโมงอะ ยังไงอย่างนี้
พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมาก แจ็คพอตออกที่ไออีกแล้วถูกหวยอีกแล้วค่ะ
อะไรหายอะไรหาย
กระเป๋า MomMe Chidjun ของฉันไม่มา กระเป๋าใหม่ของฉันใบสีขาวไม่มา แล้วเสื้อผ้าไออยู่ในนั้นหมดเลยไง ของไอคนเดียวล้วนๆเลยใบนั้นอะ
ไม่เป็นไรก็ไม่เกี่ยวไอแล้ว
ไม่อยู่กับ you I ไม่มีอะไรใส่
ไอมีอยู่แล้วไอใส่ของไอได้
I ไม่มีอะไรใส่เลย มีเสื้อกันหนาวป่ะในเนี้ย สุดท้ายเอาเสื้อกันหนาวใส่ในนี้เนาะ
ของไอใส่ของไอแล้วช่วงหลัง
แต่ดี you มีความแมนหนอ you มีความแมนขนาดนั้นเลยใช่ไหม
อ่า
ให้ใส่เสื้อกันหนาว you ให้ใส่เสื้อผ้า you ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยสามีดีอะไรแบบนี้อะ <laughs> ไอได้แต่หวังนะว่ามันจะมาพรุ่งนี้จริงๆอะถ้าเขาบอกว่าจะส่งให้พรุ่งนี้ค่ะหลังเที่ยง ซึ่งพรุ่งนี้แต่เช้าแปดโมงเราก็ต้องออกจากโรงแรมนี้แล้ว
ปัญหาเราไม่รู้เราไม่รู้เราลงที่ไหน
แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่า the next โรงแรมเราไปที่ไหน เพราะว่าเราเป็น road trip เนอะ Good morning ค่ะ
มีปัญหาอีกแล้ว
วันนี้ก็ยังไม่ราบรื่นอีก <laughs> ตื่นมาค่ะ เช็คเอาท์ปรากฏว่าโรงแรมบอกว่าไม่ได้รับ payment ที่เราจ่ายไป จ่ายเป็น cash เงินสดไปเรียบร้อยมี deposit อยู่ สองพัน แล้วเขาไม่ให้ deposit คืน เพราะเขาบอกว่าเรายังไม่ได้จ่ายตังค่าห้อง ไม่มี record ว่า you จ่ายตังค่าห้องแล้ว คืออะไร
ใช่
ตั้งแต่ตกเครื่อง
กระเป๋า
อ่าต้องบินวนไปลอนดอนเหนื่อยไปอีกนะคะ บินก็ยาวมาก สามสิบ กว่าชั่วโมง มาถึงกระเป๋าพลอยก็ไม่มา ตอนนี้ไม่มีเสื้อผ้าใส่ใส่ชุดเดิม แล้วตอนนี้โรงแรมที่จ่ายเงินค่าตั๋วค่าห้องไปเขาบอกไม่ได้จ่ายอีก และแล้ว เจ็ด ชั่วโมงกับการเดินทางของเราขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะ หลังจากนี้
เอ๊ะ
หวังว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคะ
โอ้มันมีที่นี่ที่ไหนอะ The best spot for today.
นี่เหรอ เป็นเอ่อระหว่างทางที่เรา ที่เราขับรถมาค่ะ
สวยมากได้ไหม
Good morning ค่ะกำลังปีนป่ายไปถ่ายรูป เราอยู่ที่เบอร์เกนค่ะ
What a romantic city.
เช้านี้สดใสมาก อากาศดีมาก อยู่ริมน้ำ happy มากเลย ตอนนี้อากาศดีค่ะกำลังจะไปเดินเล่นกัน หลังจากที่แบบ road trip กันมาอย่างยาวนาน เต็มวันเลยอ่ะ เมื่อวานถึงคือแบบพลอยสลบไปเลย กลับไปเอากระเป๋าตัวเองที่สนามบิน แล้วก็สลบไปเลยหลังจากได้กระเป๋า <laughs> แล้วเช้ามานี่ก็สดชื่นมากเลยค่ะ อากาศดีมาก ดูสิ วิวดีมากเลย เดี๋ยวนี้กำลังถ่ายรูปให้หม่ามี
เป็นเด็กดีนะเขาน่าจะพามานะ
ตอนนี้เนี่ยรู้ป่ะเขาบอกว่าเป็นช่วงที่แบบไม่หนาวที่สุดในประเทศนี้อะนอร์เวย์ตอนนี้หม่ามีอยู่ที่นอร์เวย์ที่เบอร์เกน หม่ามียังไม่ได้ขึ้นไป snow ต้องอีกวันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง เราเอ่อมาถึงทรอมโซแล้วค่ะ Daddy you จะไปไหนคะ
เราจะไปสู่ฮัสกี้แอนเซนเหนือ
แสงเหนือ
โอ้ไม่ไปไหนเร็วจัง
Hey guys, that side again, please. Forward with me.
โอ้โห
บ๊ายบาย